สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราได้เสาะหากับวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เป็นเมืองโบราณอีกแห่งหนึ่งของหัวเมืองล้านนา มีนามว่าวัดเวียงด้งครับ วัดเวียงด้งนั้นเป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านเวียงด้ง ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ถึง สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน กับอีก เจ็ดสิบหก ตารางวา วัดเวียงด้งนั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบสอง โดยเจ้าหมื่นด้งนคร ท่านได้ให้บริวารของพระองค์ สร้างวัดขึ้นในค่ายทหารของพระองค์ ทรงให้สร้างอุโบสถ พระวิหาร และพระเจดีย์ ตามประวัติวัดเวียงด้งได้รับพระราชทานวิกสุงคามสีมา เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสิบสาม ต่อมาบริเวณวัดแห่งนี้ ได้กลายเป็นสมรภูมิรบระหว่างเจ้าถิ่นกับผู้รุกรานเรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ทำให้วัดอยู่ในสภาพทรุดโทรม พระอุโบสถ พระวิหารเดิมพังทลายลงสิ้น ยังเหลือเพียงพระเจดีย์องค์เดียว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครูบาศรีวิชัย ได้มาทำการบูรณะพระวิหารและพระเจดีย์ขึ้นมาใหม่ครับ ประวัติของวัดเวียงด้ง เมื่อจุลศักราช แปดร้อยสามสิบ หรือปีพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด พระเจ้าติโลกราช โปรดให้เจ้าหมื่นด้งนคร ขึ้นมาช่วยราชการ ณ เมืองนครพิงค์ โดยทรงมอบอำนาจ ให้ตัดหัวข้าราชการชั้นอมาตย์โดยบ่ต้องกราบบังคมทูล เจ้าหมื่นด้งทรงดำริเห็นว่าขณะนี้ตัวเองมีพระชนถึง เจ็ดสิบแปด พรรษา อยู่ในวัยชรา แล้วทรงตั้งพระทัยว่าจะพักผ่อนให้สบายตลอดพระชนชีพ ท่านจึงเลือกเอาพื้นที่กว้างใหญ่ทางด้านทิศตะวันตกของนครเชียงใหม่เป็นที่ประทับ สร้างคุ้มใหญ่แข็งแรง ลงบนพื้นที่นั้น และทรงอนุญาตให้ข้าราชบริพารของพระองค์ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นทหารมีจำนวนเป็นพันๆ ปลูกสร้างบ้านเรือน ทรงให้ขุดคูน้ำและก่อกำแพงรอบที่อยู่อาศัย มีทหารประจำการอย่างเข้มแข็ง ที่แห่งนั้นจึงได้ชื่อเรียกว่าเวียงด้ง เจ้าหมื่นด้งนคร ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และดำริว่าทางด้านที่พระองค์ทรงตั้งนิวาสอยู่นี้ บ่มีวัดแม้แต่แห่งเดียว ครั้นจะไปทำบุญที่วัดตาละวันวิหารหรือวัดป่าตาล ก็ไกลกันมาก จึงดำริว่าควรสร้างพระอารามไว้สักแห่งหนึ่งในบริเวณเวียงด้ง จึงรับสั่งให้ข้าราชบริพารของพระองค์ทำอิฐและตั้งเตาเผาขึ้น ทรงจัดช่างที่มีความชำนาญความรู้ในการสร้างวัด ให้สร้างพระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน และพระเจดีย์ขึ้น แล้วเสร็จครบครันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบสอง นับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง หรืออาจจะเก่าแก่กว่าวัดตำหนักหรือวัดสวนขวัญ ที่พระสิริมังคลาจารย์จอมปราชญ์แห่งล้านนาไทยหลายสิบปีเลยทีเดียวครับ นับจากการเริ่มสร้างวัดเวียงด้งมา จนถึงปัจจุบันนี้นับเป็นเวลายาวนานถึง ห้าร้อยห้าสิบหก ปีเลยทีเดียวครับ ต่อมาวัดเวียงด้งในระยะหลังๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย เป็นต้นมา อาณาบริเวณทางด้านตะวันตกของนครเชียงใหม่ กลายเป็นสมรภูมิรบระหว่างเจ้าถิ่นกับผู้รุกรานเรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เป็นเวลาเนิ่นนานกว่า สองร้อย ปี ทำให้พระอารามต่างๆ กลายเป็นวัดร้างและชำรุดทรุดโทรมร่วงโรยลง เนื่องจากราษฎรพากันอพยพหนีภัยสงครามไปกันหมด วัดเวียงด้งก็เลยทรุดโทรมลง พระอุโบสถและพระวิหาร พังทลายสิ้น เหลือเพียงแต่พระเจดีย์องค์เดียว ซึ่งเป็นโบราณวัตถุและปูชนียสถานคู่กับวัดเวียงด้ง อันเป็นนิวาสถานของอดีตขุนพลล้านนา อันเกรียงไกร เป็นอนุสรณ์ให้อนุชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงบรรพบุรุษผู้เอาเลือดเนื้อทาแผ่นดินนี้ไว้ เป็นมรดกตกทอดมาถึงหมู่เฮา เรื่องราวของผู้สร้างของเวียงด้งนครและวัดเวียงด้ง จะได้ถูกถ่ายทอดและเล่าขานสืบต่อกันไปยาวนาน ชั่วลูกชั่วหลานสืบไปครับ ในคลิปนี้หากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้หมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัด วัด ได้มีกำลังใจถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอารามการสืบต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ